ที่เป็นเพื่อน 5,000 นะ แล้วตูนก็แชร์เข้าไปใน Facebook นะ เช็คให้พี่ด้วย แล้วก็ อ่ะ อันนี้ขึ้นยัง กดเข้ามาที่ อันนี้ถ่ายทอดสดแล้วนะ อ่ะ โอเค กดเข้ามาที่ตัวโปรแกรมหลักก่อน อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เงียบเลย เฮ้ย วันนี้ทำไมเงียบอ่ะ ต้นกล้าเราอาจจะมาวันแรกในคลาสนี้ที่เราย้ายขึ้นมาเราจะไม่เคยได้รับวัฒนธรรมนี้นะ เฮ้ย จะบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือมีใครเกิดในเดือนนี้บ้างไหม เรามี อภินันทนาการ <laughs> จะเรียกอภินันทนาคุณไม่ใช่ มันคือสมนาคุณกับอภินันทนาการ ก็คือ เดี๋ยวมีถ้าใครเกิดก็มาแจ้งนะคะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ ไม่เลย งั้นไม่ต้องเกิดนะคะ <laughs> เนื้อไม่เกิดก็ไม่ต้องเกิดสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวไปเกิดเดือนหน้าก็ได้ ปังปันเกิดเดือนไหนคะ มีนา โอ้โห เสียใจจังเลย กว่าจะได้ของขวัญตั้งมีนาคมเนี่ย ปังปอน ถ้าใครเกิดใกล้ๆนี้ก็มาแจ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ อาจจะเอา อ๋อ จะให้พี่ให้ของขวัญวันเกิดคุณพ่อ ซึ่งเกิดเดือนนี้ <laughs> ตายแล้ว เอาไปถึงคุณพ่อเลยที่เกิดเดือนนี้เลยนะ อย่างนี้วันหลังก็คุณยาย <laughs> คุณทวด <laughs> พี่ก็ต้องให้ของขวัญทั้งตระกูลของหนูเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรอ่ะ เราว่ากันนะครับขำ <laughs> ข้างหน้ายังขำเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น วันนี้ปังบอลใช้คุยเรื่อง comparison คนอื่นมีเรื่อง comparison มี คนอื่นมีเรื่องอะไรไหมคะที่เป็นเรื่องพิเศษ ซึ่ง comparison เนี่ยพี่ว่าเราอ่ะจะคุ้นเคยกับกฎที่เป็นเบสิกอยู่แล้วจำได้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวพี่ทบทวนความรู้เดี๋ยวพี่อ่ะถามน้องโอมนิดนึง น้องโอม comparison สมมุติว่าเรามีคำว่าสูง tall สูงกว่า พูดว่าไง สูงกว่า taller ใช่ได้เนาะก็คือคำพยางค์สั้นเราก็เติม er เลยคะ เติม er เข้าไป ถูกป่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเป็นเบสิกอยู่แล้วคำพยางค์ยาวเติมอะไร beautiful เติมอะไร ก็คือเติม more เข้าไปนี่คือลักษณะของขั้นกว่า ตรงนี้ทุกคนเคลียร์ ถูกไหม ทุกคนเคลียร์ ถ้าสมมุติว่าคำบางคำมีการเปลี่ยนรูปไปเลย เช่นคำว่าอะไร good good เป็นอะไรคะ better ถูกไหมอ่ะสามขั้นของ good ก็คืออะไร good better แล้วก็ the best ตรงนี้ทุกคนมีความกระจ่างในจิตใจกันหมดแล้ว ทางบ้านเขาอาจจะกระจ่างแล้ว เพราะว่าได้มีการเรียนรู้มาหลายครั้งแล้ว ขอคำว่า bad อ่ะ bad อ่ะ bad มีอะไรบ้าง bad worse แล้วอะไร แล้วก็ <laughs> อะไรนะ อันนี้ต้องเขียนเพราะว่ามีการสะกดนิดนึง ก็เป็นขั้นสุดก็จะเป็น อันนี้ต้องจำ se กับ st ซึ่งในเมื่อพี่intro มาขนาดนี้แล้ว นั่นหมายความว่าพี่จะไม่ได้มาคุยเรื่องนี้ พี่จะคุยเรื่องที่อีกขึ้นไปอีก step หนึ่งของการเรื่องของขั้นกว่า โอเค วันนี้เราจะเริ่มไลฟ์แล้วนะ นี่เข้าเนื้อหา เมื่อกี้เป็นแค่ just introduction อ่ะ ตอนนี้พบกับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ โอ้มันเหมือนไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมเรียนอ่ะเอาใหม่สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับเรียนสอนภาษาอังกฤษ ต้นกล้าต้องเข้าใจวัฒนธรรมตรงนี้ก่อนนะคะนี่คือเหมือนกับว่าเราบอกว่าหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน มีปังปอนตบอยู่คนเดียว <laughs> นะประมาณนี้เราจะคุยเรื่องของการใช้ขั้นกว่ามันจะมีเรื่องที่มากับเรื่องของขั้นกว่าคือ1นะคะ ถามว่า เราเคยได้รับการสั่งสอนมาว่าขั้นสุดต้องเติม article อะไร ขั้นสุดเติม article อะไรต้องเติม the ใช่ปะเป็น the best โอเคไหม ถามก่อนไลฟ์มีปัญหาอะไรไหมวันนี้เสียงชัดเจนวันนี้แบบดูการเซตไลฟ์ดูจะเซตง่ายอ่ะดูเหมือนจะเซตแบบพอไปเสร็จปุ๊บปุ๊บขึ้นเลยอะไรอย่างนี้ไงปกติเหมือนต้องคุยกับคอมพิวเตอร์อยู่สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้ววันนี้พี่จะถามว่าขั้นสุดใช่ป่ะเราบอกว่าใช้กับ article the ฉะนั้นพี่ถามกลับว่า the อ่ะใช้กับขั้นกว่าได้ปะ ได้ปะ คิดว่าได้ปะ ใครว่าได้ยกมือ the ใช้กับขั้นกว่าได้เปล่า ได้ปะได้ คนอื่น คนที่ไม่ยกแปลว่า ไม่ออกความคิดเห็น <laughs> ไม่ได้เฮ้ยคำถามคือ the ใช้กับขั้นกว่าได้ไหมถ้าได้โอมคิดว่าได้จากอะไร ได้ยังไง เป็นความรู้สึก ลึกๆในจิตใจที่เราตอบออกมาหรือเป็นความรู้จริงๆหรือว่าเป็นยังไงลูกโอม ตอบเฉยๆเป็นการแสดงเจตจำนงว่าเฮ้ยคิดว่าเฮ้ยสรุปให้เลยไม่ว่าคำตอบมันจะมาจากอะไร the ใช้กับขั้นกว่าได้ เดอะมอลล์ เซ็นทรัลโลตัส <laughs> ไม่ใช่ โอ้โหตอมอย่ามาตลกแถวนี้ไม่ใช่มาบอกว่า the ใช้กับขั้นกว่าได้ครับเดอะมอลล์ <laughs> ไม่ใช่เรากำลังคุยถึงการ the นะสามารถใช้กับขั้นกว่าได้จดเลยนะลูก the บวกขั้นกว่าได้และจุดสังเกตของมันคือมันต้องใช้ซ้ำกัน2ครั้ง นะคะ the บวกขั้นกว่าใช้ซ้ำกัน2ครั้งมันจะแปลว่าอะไรจดเลย the เนี่ยคือปกติเนี่ยพวกเราสิ่งที่พวกเราจะพลาดเลยก็คือเวลาข้อสอบออกยากขึ้นนะจุดที่พี่จะเน้นนะคะน้องเอ้ยก็คือปกตินักเรียนทั่วๆไปจะเข้าใจว่าเฮ้ย the จะต้องเป็นขั้นสุด ฉะนั้นความคาดหวังของเราคืออะไรเวลาใส่ the นะคะจะต้องเจอกับขั้นสุดใช่ไหมแต่สิ่งที่เรากำลังพยายามจะบอกวันนี้คือ the มันใช้กับขั้นกว่า ได้ the ใช้กับขั้นกว่าได้ข้อสอบถ้ามันออกเนี่ยเป็นพี่พี่ก็อาจจะเลือกออกอย่างนี้เพราะว่ามันนักเรียนทั่วๆไปจะเข้าใจว่า the กับขั้นสุด the ใช้กับขั้นกว่าได้โจทย์ The ใช้ขั้นกว่าได้นะจ๊ะ โดยใช้ซ้ำกันกี่ครั้ง โดยใช้ซ้ำกัน โอ้ยดูลายมือสิ โดยใช้ซ้ำกันอะไร ซ้ำกันกี่ครั้ง กี่ครั้ง สองครั้ง อันนี้ปังปอนทำอะไร ใบ้หวย สองครั้ง ใช้ซ้ำกันสองครั้ง มันจะแปลว่าอะไรลูก แปลว่า ยิ่ง จุดจุดจุดยิ่ง โจทย์เลย ยิ่ง จุดจุดจุดยิ่ง ยิ่งอะไรดีอะยิ่งใหญ่ <laughs> เออ อ้าว ยิ่งสูงยิ่งหนาว เคยได้ยินไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาว แล้วพูดภาษาอังกฤษว่าไง เวลาจะพูดคำว่ายิ่งสูง ยิ่งสูง <laughs> ยิ่งสูงยิ่งหนาว พูดว่าไงนะ อายทั้งบ้านเขาว่า ดีนะ ไม่รู้เสียงเข้าไปหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย the บวกขั้นกว่าสิคะ เออ the อะไร อันนี้มันไม่ใช่ความสูงของคน มันจะใช้เป็นอะไรคำว่าอะไร high เออ ต้องใช้ high เออ the high ละ the higher เออ เข้าใจยัง จำอันนี้ไว้ the higher the หนาว เร็ว <laughs> the หนาว the อะไร เออ the อะไร colder เออ เนี่ยจำ เนี่ยจำประโยคนี้ไว้เลย the higher the colder ฉะนั้นถ้าเราจะพูดว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีพูดว่าไง ใครคิดประโยคนี้ขึ้นมา ยิ่งใหญ่ยิ่งดี the อะไรฮะ The bigger the ดีมาก the bigger the better ประมาณนั้น ซึ่ง big อย่าลืม big มันเป็นคำพยางค์สั้น มันต้องเบิ้ล เบิ้ล G โอเคเนาะ the bigger the better นะคะ โอเคไหม ต่อมา เราบอกว่ายิ่งฉันเห็นคุณ ฉันก็ยิ่งรักคุณ พูดว่าไง <laughs> The อะไร The อะไร คราวนี้มาละห้างละ the อะไร The more เออจำดิ the more I see you เออ the more I love you เนี่ย เนี่ย the more I see you the more I love you เนี่ยถามว่า the อยู่กับ ปกติเราจะเห็น the most ใช่ไหม ใช่ไหม แต่วันนี้เป็น the อะไร the more ซึ่งไม่ใช่ห้างนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เนี่ย ฉะนั้นพี่สามารถบอกว่า ยิ่งคุณสวยขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรักคุณพูดว่าไง ยิ่งคุณสวยขึ้นเท่าไหร่ สวยสวย the beautiful ไม่ได้ the อะไร The more beautiful you are อย่างนี้ก็ได้ the more beautiful you are the more I love you สามารถพูดอย่างนี้ได้ เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คือ แต่คืออันนี้มันเกิดมาจากอะไร การที่เราจะทำอันเนี้ย เราต้องมีความรู้เรื่องการเปลี่ยนจากขั้นปกติให้เป็นขั้นอะไรก่อน ขั้นกว่าก่อน และสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มคืออะไรคะ เราสามารถใช้ the บวกขั้นกว่าซ้ำกัน สองครั้งเพื่อที่จะแปลว่า ยิ่งจุดๆยิ่ง ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ย the จะใช้กับขั้นสุดได้อย่างเดียว ไม่ใช่ มันยังมีโครงสร้างอย่างนี้อยู่หนึ่งอันนะคะ นอกจากนั้นขั้นกว่าสามารถใช้ สองครั้งได้ด้วย เช่นเราบอกว่า คุณน่ะสวยขึ้นสวยขึ้น พูดว่าไง ร้อนขึ้นร้อนขึ้น โลกอะมันร้อนขึ้นร้อนขึ้น เออ warmer and warmer เข้าใจไหมแล้วบอกคุณน่ะดีขึ้นเรื่อยๆ พูดว่าไง you are อะไร you are อะไร คุณน่ะดีขึ้นเรื่อยๆ you are อะไร ไม่ใส่ the แล้วอันนี้คือเป็น you are better and better สามารถนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้มัน โอเค อันที่หนึ่งนะคะ ที่พี่สอนมันจะยิ่งจุดจุดยิ่ง อันนี้มันจะมี the เห็นปะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดพี่สามารถพูดว่า เฮ้ย คุณดี อันนี้มันแบบว่าเหมือนขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นลักษณะของขึ้นเรื่อยๆ ก็คือใช้ ตกไหมเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ โอเค พื้นที่ยังเหลืออยู่นะ อันนี้พอมันเป็นขึ้นเรื่อยๆ ปุ๊บ พี่ก็ใช้ ขั้นกว่าแล้วก็มี and ไง you are ใช่ไหม better and better เห็นปะใช้ and เข้ามาไง เห็นไหมคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปกติอะอย่างเงี้ย เราสามารถจาก are เนี่ย เราใช้คำว่า get ก็ได้นะคะ คือจริงๆจะใช้ are หรือใช้ get ก็ได้ get ในที่นี้แปลว่าอะไร เอาเลย get แปลว่า get แปลว่า get อะมันไม่ได้แปลว่าในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเอา ไม่ได้แปลว่าได้รับ ไม่ได้แปลว่าเข้าใจ get ในที่มันพูดถึงการเปลี่ยนสภาพ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า การเปลี่ยนสภาพเหมือน feel เหมือน become เขาเรียกว่า verb อะไรนะ เงียบมากเลยห้องตอนนี้ พอถามสิ่งที่เป็นสาระถามว่า get มันเป็นบอกการเปลี่ยนสภาพอะเขาเรียกว่า link link เงียบเลย linking verb ทุกคนไม่มีสัญญาณตอบรับเลย จากหมายเลขที่พี่เรียกเลย ทุกคนทุกคนลืมไปแล้ว linking verb คืออะไร ลืมยัง look อันนี้ต้นกล้าที่โรงเรียนสอนมา เออ look look ใช่ คุ้นไหมอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ทุกคนเงียบมาก เอา linking verb สักนิดนึงไหมอ่ะสรุปนะ อันนี้พอพูดเรื่องขั้นกว่านิดนึงนะคะอ่ะจบละ อันนี้ก็คือ you get better and better ก็คืออยากจะอะไรใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ bigger and bigger อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ ซึ่งอย่างเงี้ยเราจะมีการใช้คำว่า get ซึ่งพี่กำลังบอกว่า เฮ้ย get อ่ะ มันไม่ได้แปลว่าได้รับ แต่มันเป็นลักษณะของการแบบบอกสภาพ เข้าใจป่ะ get ปกติเราบอกแปลว่าได้รับก็ได้ใช่ไหมเออ นะ แต่ว่าอันนี้เป็นลักษณะ get สามารถเป็นลักษณะของการบอกสภาพ ทีนี้พอพี่บอกว่า เฮ้ย บอกสภาพ มันคืออะไร มันคือ linking verb อ่ะ เราคุยกันเรื่อง linking verb นิดนึงเพื่อความครบถ้วนสมบูรณ์ของการสอนนะ อ่ะ อันนี้จบนะคะ จบนะคะ อ่ะ จบนะ ลบนะ อ่ะ linking verb คือบอกสภาพ ต้นกล้าก็บอกมาแล้วว่า look แสดงว่าที่โรงเรียนหนูก็สอนเร็วนะ มีอะไรอีกไหมอะต้นกล้า เขาสอนอะไร สอน ไม่ใช่ไม่ใช่ linking verb เขาสอนว่าอะไร ครูสอนว่าอะไรบ้าง linking verb จำ look ได้คำเดียวค่ะ อ้าวก็ยังดีไง ก็ยังดีอย่างน้อยไปโรงเรียนยังเออได้อะไรมาบ้างไง เออเนี่ยเห็นไหมบางคนเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังแบบ linking verb เฮ้ย เงียบทั้งห้องเลย เออ เห็นไหมก็ยังดีก็ยังดีอย่างน้อยๆ คือวันหนึ่งไปโรงเรียนขอให้ได้อะไรกลับมาสักนิดนึงอ่ะมาคุยเรื่อง linking verb